สวัสดีค่ะพบพ่อกับตากับยายพาชมนะคะวันนี้ตากับยายมีโอกาสดีค่ะ มาทำโรงทานเนาะค่ะเนาะ มันฝรั่งเกี่ยวทอดแล้วก็เป็นไฟอินดี้ แล้วค่ะ ตอนนี้ พระเณรมื้อนี้มีพระเณรเพิ่นมาสอบกันค่ะ ประมาณ80ลูก ตอนนี้ยายกำลังไอ้เฮ็ดเป็นไฟอินดี้ลำเลียงขึ้นไปถวายเพิ่นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวตาพาขึ้นไปเบิ่งเด้ออันตรงนั้นนะลูกสาวเพิ่นกำลังเตรียมให้ตาทายเบิ่งนะ
ทันอยู่ทันอยู่เพิ่ง5 โมงเอง ทันของทัน
น้องคุณแน่นชอบได้ไหมคะ
คุณเยี่ยมมากแล้วที่เลย
ครับวันนี้มันฝรั่ง กลมเกลียวนะครับได้ มาทำโรงทานนะครับที่วัดจันทร์สามัคคีครับ วัดจันทร์สามัคคี บริการถึงวัดเลยครับวันนี้ครับ กำลังขมัดเขม้นนะครับสำหรับกุ๊กเรานะครับ มาทำถวาย สามเณรครับวันนี้เพิ่นสอบกันนะครับที่วัดจันทร์สามัคคี มาทำบุญกันนะครับวันนี้ครับ ที่วัดจันทร์สามัคคีครับ
แม่มันหมดแค่นี้ใช่ไหม แม่ มันหมดแค่นี้แล้วใช่ไหม ว่ามันเดือดแล้ว
มันฝรั่งกลมเกลียวครับวันนี้มาทำโรงทานครับที่วัดจันทร์สามัคคีนะครับ นำรถฟุต ทัศนะครับมาบริการครับ พนักงานเรากำลัง ทำเฟรนช์ฟรายอินดี้นะครับ ไปถวายพระคุณเจ้านะครับ
ก็ฉีกอันนั้นก่อนเลย ก็บีบอันนั้น
เฟรนช์ฟรายอินดี้ครับ กำลังขมักเขม้นครับทำงานกันนะครับ
อันที่หั่นให้แม่นะ
ไปถวายพระคุณเจ้ากันนะครับ เดี๋ยวจะพาตามไปดูนะครับ วันนี้มันฝรั่งกลมเกลียวครับ ได้นำรถฟู้ดทรัคนะครับ มาบริการถึงวัดเลยนะครับ วันนี้ครับ ทำโรงทานนะครับ พนักงานเรากำลังขมักเขม้นนะครับทำงานกันนะครับ ตอนนี้ครับ มันฝรั่งกลมเกลียวครับบริการ ทำโรงทานกันนะครับ ตอนนี้ครับ ที่วัดจันทร์สามัคคีนะครับ ตอนนี้กำลังถวายทำ มันฝรั่งอินดี้ครับ ไปถวายพระคุณเจ้ากันอยู่นะครับ ตอนนี้ครับ เฟรนช์ฟรายอินดี้นะครับ หน้าตาของเฟรนช์ฟรายอินดี้นะครับ ตอนนี้ครับกำลังจะทำไป นำขึ้นไปถวายพระคุณเจ้านะครับ บนศาลาเดี๋ยว จะพาติดตามไปดูนะครับ หลังจากถวายพระคุณเจ้าเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ประชาชนทั่วไปนะครับ ใครสนใจก็ มารับ กันนะครับ ทานฟรีนะครับ วันนี้ครับ มันฝรั่งกลมเกลียวมาทำโรงทาน ที่วัดจันทร์สามัคคีครับ วันนี้ครับ ไปหรือยังไปหรือยังเอาไปถวายพระคุณเจ้าหรือยัง
โอ้ยอันนี้หลายพ่อแล้วทั้งของเงี้ยของอันนั้นน่ะ
<laughs> ครับ บริการเต็มเลยครับ นะครับ เดี๋ยวติดตามไปดูกันนะครับ เจ้าหน้าที่กำลังเอาไปถวายพระคุณเจ้านะครับ ที่บนศาลาครับ
ขอบคุณมาก
หนูว่าขออีกอันนึงเดี๋ยวลูกฝากไปให้เด็ก ทานเหมือนกัน เอา
นะครับ ไปถวายเลยไปถวายเลยครับไปถวายพระคุณเจ้าเลยโต๊ะไหนก็ได้ ให้เพื่อนหยิบเอาเลยครับ เอาวางไว้เลย สามเณรหยิบเอาเลยครับ อ่ะ หยิบเอาเลยบอกเอายังไง มันฝรั่งกลมเกลียวครับมาบริการถึงวัดนะครับวันนี้ครับ กำลังนำ เฟรนช์ฟรายอินดี้นะครับมาถวายพระคุณเจ้าครับ แม็กเอาวางไว้ที่โต๊ะให้เพื่อนเลยก็ได้จับวางจับวางเดี๋ยวเพื่อนสามเณรนี่ สามเณรเอา ครับ ครับวันนี้มาทำโรงทานที่วัดจันทร์สามัคคีนะครับวันนี้ครับ วันนี้เด็กๆก็เริ่มทยอยจะมารับ นะครับ มันฝรั่งกลมเกลียวนะครับ ชวนเพื่อนมาได้ตัวเล็ก ชวนเพื่อนมาเอามันฝรั่งเด้อ
กินเสร็จก็มาอะไรกิน
ครับเด็กๆก็จะเริ่มกำลังเริ่มทยอยจะมาเอาแล้วครับมันฝรั่งนะครับ
เดี๋ยวไปกินแล้วค่อยมาเอาไหม
ไปเรียกเพื่อนๆมาเด้อไปเรียกเพื่อนๆมาเด้อบริการฟรีวันนี้ลงทาน ไปเลยไปตามเพื่อนมาเลยครับ เล็กมาแล้วครับมารับมันฝรั่งแล้วครับ มาเลยหนูมาเลยมารับเลยมันฝรั่ง
ไปกินด้วย
วันนี้ไม่ซื้อนะวันนี้นะวันนี้ให้ทานฟรีครับ
ฟรีวันอื่นซื้อ
วันนี้ไม่ให้ซื้อเด้อวันนี้เด้อ เลือกเอาเลยหนูเลือกเอาเลย
ผู้ใหญ่กินได้บ่
ผู้ใหญ่ก็ได้ครับวันนี้ลงทานทำลงทานกันครับ มาเลยครับไปเรียกกันมาตามมาเลยครับ
นึกว่าให้แต่เด็ก
ผู้ใหญ่ก็ได้ มาเลยทุกคนได้ทั้ง ทุกเพศทุกวัยมาเลยครับวันนี้มาบริการฟรี
กินได้
กินได้เกก็ไม่ต้องใส่แต่เกลือ
ตัดมาแต่แท้ได้อยู่
รถไฟบ่แล่นแล้ว
ฮะ
รถไฟเขาเซาวิ่งแล้ว
รถไฟเขาเซาละ เขาเซาแลนละเจ้าก็เลยเซา
อันมันอันโควิดน่ะเด้
กุ๊กเราก็หลังจาก ทำถวายพระคุณเจ้าเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังรับพรกันนะครับ
เณรน้อยมันยัง
เอาให้เด็กก็ได้ก็ไม่มานะครับไม่เป็นไร เอาใส่ถุงได้ไหม เราจะให้โยมเนี่ย
เรียนมากระจอกให้หลายคนไปกิน กันเลยเดียว
ต้องไปไกลๆไม่ต้องมาหา
แล้วบอกว่ามันไม่ใช่เหรอ
ฮะ
กินนั่งอยู่ที่ต้องบอกว่า
ไปเป็น
มันเรียน
เป็นแล้วทำไมเอาเป็น
มาขออีกจองนึงไปฝากกันหันเพราะว่า
ตอนนี้พระคุณเจ้าก็ มาเพิ่มนะครับ <laughs> พระคุณเจ้าก็ มาเพิ่มนะครับ โอ้ตอนนี้ พวกเรา ครับครับขอบคุณครับเดี๋ยว <laughs> หลังจากทำโรงทานเสร็จแล้วครับก็มาร่วมสังสรรค์ กันนะครับ กับ ชาวบ้านกันนะครับ กับแม่ครัวของ ทางวัดกันนะครับ
จ้ะสำหรับคลิปนี้เนาะยายก็ได้พาไปทำโรงทานอยู่วัดจันทร์สามัคคีค่ะ ซึ่งมีเณรเพิ่นมาบวช80รูปเนาะค่ะ ยายก็ไปมาแล้ววันนี้ยายได้ขยาย รถขายของเนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นว่ารถฟู้ดทรัคตาเขาเอิ้นรถฟู้ดทรัค ยายก็ได้เฮ็ดเป็นโลโก้ตากับยายนี่แหละค่ะ มันฝรั่งกลมเกลียวเนาะค่ะเนาะชื่อมันฝรั่งกลมเกลียวเด้อค่ะเด้อ ค่ะสำหรับ ผู้ใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะ สนใจแฟรนไชส์ก็มาโทรได้เบอร์นี้เนาะค่ะ ตามเบอร์นี้เลย ผู้ใดสนใจที่จะร่วมแฟรนไชส์ จ้า สำหรับที่ผู้ที่สนใจเนาะค่ะเนาะอยากขายมันฝรั่งกลมเกลียวคือยายเนาะค่ะเนาะสนใจแฟรนไชส์ก็โทรมาได้เลยค่ะ ตามเบอร์นี้เนาะค่ะเนาะ 084 3488298เนาะค่ะ ผู้ใดอยากค้าอยากขายก็ ร่วมธุรกิจกับยายก็ขอเชิญเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะยายก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายคือเก่าเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ